เฮ้ยแล้วไปเลย banana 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 ไปเลยยายปลากล้วยอย่างนี้ไปปลากล้วยซะไปปลากล้วยหนูน้อยไปปลากล้วยดูปลากล้วยซะสิไปปลากล้วย ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ What the fuck? No, bitch, no, don't touch me. โอเคฮะโอเคฮะ No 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 no, I'm fucking dead again. เพราะฉะนั้น แดกกล้วยซะ กล้วย อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน Oh my god, oh my god, oh my god. He not I know. Yeah. เจ้าแห่งกล้วยซะโดนโซลกะคิวเป็นไงมั่ง อะไร ไม่หลบวุบ No, not me, not again, not again, not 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 not. โอ้เอาเลยสิเอาเลยเอาเลยเอามาเอาเลยเอาเลยสิเพื่อนเอาเลยสิเอาเลยสิเพื่อนเอาเลยสิเพื่อนเอาเลยสิเพื่อนเอาเลยสิเอาเลยสิเพื่อนเอาเลยสิเพื่อนเอาสิเอาสิเอาสิ มาเลยเพื่อนสู้เลยเจ้าวานฆ่ามันฆ่าเจ้าคุณกระป๋องใหม่โถนายเจ้าคนเสงเครง อีกแล้วเอาฉันอีกแล้วเหรอเอาฉันอีกแล้วเหรอฮะเอาฉันอีกแล้วเหรอฮะฉันไม่ตายไฟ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 ไม่ตายไฟฉันตายแล้วไฟ ฮะเป็นไงล่ะพอใจไหมพวกนี้เงาโอ้ยจะกระตุกอะไรเนี่ย
Where are
โอ้ย no oh sorry
Heed their
no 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 วิ่งแล้ววิ่งแล้วสิสุรกะวิ่ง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 สิลูกวิ่งวิ่งไม่ไปแล้วไงเนี่ยมีป่ามามีป่ามาคนป่าคนเถื่อน อย่าเข้าไปใกล้เขานะครับเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอันตรายมากนี่คือสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากเขาคือคนป่าจากชาวเผ่ากลับบ้านแล้ว
The whole world in balance.
น่าเศร้าจริงผมเสียใจครับ ไม่นะ โอเคสุดยอดมากครับผมเยี่ยมจริงฮะผมฮิวตัวเองครับสุดยอดไหมล่ะฮะ ไหมล่ะครับผมใบครับใบครับใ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 บเอานี่ครับทิ้งดาวตกครับฝนดาวตก skyfall นะ When the sky fall when it crumble โอ้นั่น is my เอา ขอโทษนะผมปากล้วยใส่โทษนะโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจจะปากล้วยโทษนี่
Never waste
โอเคใบฮะ ใบมัน เป็นใบซะ Shut up bitch นะฮะนี่คือท่า shut up bitch
This is my path.
เป็นท่าที่รุนแรงมากทำให้ bitch นะฮะหุบปากได้สุดยอดจริงนะนะ นะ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 
To heal and protect.
นะนะ นะนะ นะ No banana na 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 no No No
Gracefully.
Fuck นายจะฮิวตัวเองโอ้ยตายสิฉันไม่ได้จะฮิวตัวแล้วนายทำบ้าอะไรอยู่ตรงนี้ ขยับสิเจ้ากาเลนขยับสิกาเลน What the fuck Are you fucking kidding me Starfall อะไรก็ได้ กด Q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 
หากถูกใจแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้องทั้งหลายโดยเฉพาะวิดีโอที่อยู่ทางด้านซ้ายมืออย่าลืมกดเข้าไปดูกันล่ะ